ไม่มีใครอยากทุกข์ แต่ก็ไม่มีใครไม่เคยทุกข์ เราเรียนรู้จากหนังสือได้มาก แต่เราจะเข้าใจชีวิตได้ลึก ก็ต่อเมื่อผ่านทุกข์ ด้วยใจที่ไม่หนี ทุกข์เป็นเหมือนครูที่ไม่มีวุฒิ แต่มักมาพร้อมคำสอนที่เปลี่ยนเราไปตลอดกาล ในบทนี้ Milarepa จะไม่เพียงแค่หลบภัยในถ้ำ แต่จะเริ่มเรียนกับครูที่ชื่อว่าความทุกข์ ความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่ถ้ำ แต่อยู่ที่ใจ Milarepa หลบเข้าไปในหุบเขาสูง หาอาหารด้วยการเก็บรากไม้ กินหญ้า กินหิมะ ทั้งร่างกายและใจของเขา ไม่มีสิ่งใดยึดเกาะ แต่สิ่งที่หนักที่สุด กลับไม่ใช่หินภูเขา ไม่ใช่ความหนาว ไม่ใช่ความหิว หากคือเงาของความผิดที่ตามเขาเข้ามาในถ้ำด้วย เขาเริ่มเข้าใจว่า แม้หนีได้จากโลก แต่หนีไม่พ้นจากกรรมในใจ Milarepa เริ่มภาวนา แต่ไม่ได้พบความสงบเลยในตอนแรก เขานั่งอยู่กลางความมืด ใจเต็มไปด้วยภาพอดีต เสียงร้องไห้ของคนที่เขาทำร้ายยังดังอยู่ในจิต นี่หรือคือการปฏิบัติ เขาถามตนเอง แต่เขาไม่ลุกหนี เขาเฝ้ามองความทุกข์นั้น เหมือนครูคนหนึ่งที่เข้มงวดแต่จริงใจ เขาเริ่มรู้สึก ทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่คือกระจก ความโกรธที่เคยเผาคนอื่น วันนี้ย้อนกลับมาส่องใจเขาเอง และแทนที่เขาจะผลักมันออกไป เขากลับภาวนาเพื่อให้เข้าใจมัน เจ็บแต่ไม่หนี หวั่นไหวแต่ไม่โกรธ ใจของเขาจึงเริ่มอบอุ่นจากภายใน เหมือนไฟอ่อนๆที่จุดขึ้นในถ้ำมืด ความทุกข์นั้นยังอยู่ แต่เขาเริ่มอยู่กับมันได้ โดยไม่กลัวมัน Milarepa เรียนรู้ว่าเราไม่ต้องพยายามขจัดทุกข์เสมอไป แต่เราสามารถเรียนรู้จากมันได้ ทุกข์เป็นครูที่เราไม่อยากเจอ แต่เมื่อเราเผชิญกับมันอย่างเปิดใจ มันจะสอนเรามากกว่าครูคนใด ชีวิตคนเราก็เหมือนนกที่บาดเจ็บ เราอยากบิน อยากหนีความรู้สึกเจ็บ แต่ยิ่งบิน ยิ่งปีกฉีก Milarepa เลือกหยุด ไม่ใช่เพราะยอมแพ้ แต่เพื่อเยียวยา และการเยียวยาเริ่มจากความเข้าใจว่า ความเจ็บไม่ใช่สิ่งผิด มันคือสัญญาณว่าเรายังมีชีวิตอยู่ ต่อจากนี้ให้เราพักกายให้อยู่ในอิริยาบถที่สบาย เพื่อเริ่มต้นดำเนินตามหนทางภายใน โดยการ หายใจเข้าลึก หายใจออกช้า ไม่ต้องรีบดี ไม่ต้องรีบหายทุกข์ แค่ยอมรับว่า ความทุกข์คือครูของเรา อยู่กับมัน เหมือนเด็กน้อยที่กอดขาตัวเองตอนกลัว อยู่กับมัน ไม่ต้องตัดสิน แล้วเราจะรู้ว่า ความทุกข์นั้นไม่ได้มาทำร้าย แต่มาเปิดทาง ความทุกข์คือจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติ ไม่ใช่อุปสรรค เราไม่จำเป็นต้องเอาชนะทุกข์ แต่อยู่กับมันอย่างมีสติ การภาวนาไม่ได้หมายถึงต้องสงบในทันที แต่มันคือการฝึก ไม่หนีจากใจตัวเอง Milarepa ไม่ได้ชนะความทุกข์ด้วยเวทมนต์ แต่ด้วยความอ่อนโยนต่อใจตนเอง ในถ้ำที่ว่างเปล่า เขาได้พบครูที่แท้จริง คือความทุกข์ ที่พาเขาเดินไปสู่ปัญญา และเราก็สามารถทำเช่นเดียวกัน ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม แต่เพียงแค่เริ่มต้นวันนี้ด้วยใจที่ซื่อสัตย์ต่อตนเอง โปรดติดตามตอนต่อไป ศรัทธา แสงแรกในใจที่มืด